ในช่วงเวลาที่ผ่านมากว่า 6 เดือน คุณรู้ไหมว่าผู้ชายไทยทรมานขนาดไหน
ตัวเอง ถ้าตัวเองไม่เจอหน้าเขานานอะตัวเองจะลืมเขาไหมอะ
เขาจะลืมหน้าตัวเองได้ยังไงล่ะ ตัวเองก็รู้ว่าเขารักตัวเองแค่ไหน เราขอเห็นหน้าตัวเองก่อนจะไม่เจอกันอีกได้ไหมอะ
ได้สิ
หัวเราะหาพ่อ ไม่ต้องรอระลอกใหม่หรอก เอาระลอกนี้ให้รอดก่อนด้วย Inn Beauty ไฮยา เปลี่ยนผิวที่ถูกทำลายให้กลับกลายเป็นผิวเนียนใสเด้ง แล้วแฟนก็จะไม่ลืม
เอาแม่ มาทำไมบอกผมก่อนล่ะครับ เอ้า ตัวเอง แล้วแม่ แม่ แล้วตัวเองอะ ตัวเอง แม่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  ไม่ใช่สิ ตัวเอง แม่
6 เดือนกว่ามันทำลายแฟนคุณขนาดนี้เลยใช่ไหมล่ะครับ บอกเขาให้ใช้ Inn Beauty ไฮยาอโรซิก้าไบรท์เจล เปลี่ยนผิวที่ถูกทำลายให้กลับกลายเป็นผิวเนียนใสเด้ง แล้วแฟนก็จะไม่ลืม
อีก5 นาทีประชุมเหรอ
สวัสดีครับ คุณนี่ระวังตัวเองดีนะครับ อยู่บ้านนี่ใส่หน้ากากด้วยนะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวคุณช่วยสรุปผลของสถานการณ์บริษัทเราช่วงนี้ให้ผมฟังหน่อยครับ
ไตรมาสนี้ก็โอเคอยู่นะคะบอส
อะไรนะครับผมไม่ค่อยได้ยินเลยอะฮะ
ไตรมาสนี้ก็โอเคอยู่ค่ะบอส
อะไรฮะผมฟังคุณไม่ชัดเลยฮะงั้นคุณช่วยถอดหน้ากากแล้วพูดให้ผมฟังอีกรอบได้ไหมครับ
แป๊บนะคะบอส
นี่งานผมเสร็จป่ะครับเนี่ย งั้นขายเลยแล้วกัน สวยพร้อมมั่นใจทุกสถานการณ์ด้วย Inn Beauty ไฮยาโล หัวเชื้อเซรั่มไฮยา 5 เท่า ขาว เนียน ใส เด้ง แค่ 49 บาท ที่เซเว่นทั่วประเทศ
สวยพร้อมมั่นใจในทุกสถานการณ์ใช้ Inn Beauty ไฮยาอโรซิก้าไบรท์เจล จาก Inn Beauty